มีหลานที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยเป็นในหลานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เขายังไงตอนแรกเขาไม่ได้ใช้เลย
แอบไปฉีดสวนเขาค่ะครึ่งต้น
ฮะ แอบไปยุ่งกับสวนเพื่อนครึ่งต้นของเขาเป็นไงของเขาเป็นไง
ก็เขียวครึ่งหนึ่งเหลืองครึ่งหนึ่ง
โอ้โห ทำไมแกมีเมตตาอย่างนั้นนะฮะ
ไม่
ฉีดให้ครึ่งเหลืองครึ่งเขียวครึ่งเนี่ย
เพราะเราฉีดทั้งสวนเราจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเราก็เลยแอบไปฉีด
มันต้องอย่างนั้น
ของเขาครึ่งหนึ่งเราจะได้รู้ว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์เนี้ยมันดีจริงไหมปรากฏว่าเขาไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ1 เดือน
เอาละ ครับ
ของเขาใบเขียวใหญ่1 เดือนเลยอ่ะไม่มีซีดไม่มีอะไรมีแต่ใหญ่ขึ้นนะคะ
ครับ ใหญ่ขึ้น
แต่เขาใช้ผลิตภัณฑ์เดิมอีกครึ่งหนึ่งอ่ะของเขาก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ครับ
ค่ะหลานก็เลยหันมาใช้ด้วย
แล้วเขาขอใช้ด้วยใช่ไหมเขามาดู
ก็เนี่ยอาใช้เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยอาฉีดมาให้เนี่ยครึ่งต้นน่ะดูซิว่า
เขาว่าไง
อีกครึ่งเนี่ยมันเขียวอย่างเนี้ยมันไม่เขียวเลย
ครึ่งต้นพี่ครึ่งต้นนี่พี่ฉีดยังไงครึ่งต้นเนี่ยฉีดข้างล่างหรือข้างบน
ฝั่งนู้นไงคะ
อ๋อฝั่งนึงอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ว่ายังพยายามไปฉีดครึ่งเลงขนาดนี้นะ เขียวครึ่งเหลืองครึ่งผมโอ้คือ
ชัดเจน
ถ้าสมมติสองต้นข้างกันผมยังว่าเนาะฉีดต้นนี้เขียวต้นนี้เหลืองแต่แกเข้าใจทำนะฉีดครึ่งต้นครับโอ้เท่เลย
เอา มันเป็นการพิสูจน์ที่ชัดเจนมากใช่ค่ะ
ได้ผลด้วย เผื่อบางคนบอกเอ้ยเห็นไหมล่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่
โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วหลังจากนั้นหลานมาใช้เต็มที่เลยตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ
มั่นใจโอ้โห สั่งซื้อเต็มที่เลยที่
เต็มที่เลยค่ะ
เซ็นเตอร์จันทบุรีตอนนี้
ใช่ค่ะ
มั่นใจตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ถ้าให้
โอ้โหเต็มเกินร้อยค่ะ
เกิน100ครับตบมือครับโอ้ขอให้ประสบความสำเร็จนะทุเรียนยังไงเดี๋ยวอีกกี่ปีนะถึงจะได้ชิมเนี่ยฮะ อีกประมาณกี่ปี
ปีนี้ค่ะเริ่มทำลูกแล้วค่ะ
เริ่มทำลูกแล้วใช่ไหมอ้าวว่างพอดีผมนะโอเคครับตบมือให้หน่อยนะครับเชิญท่านสุดท้ายครับ